Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ สามหมื่น Subscriber ไปกันเลย
ยิ่งเห็นการพังทลายของราคาของ Shiba Inu และคริปโตตัวอื่นเรายิ่งเห็นชัดขึ้นนะครับในเรื่องของ การช้อนซื้อของวาฬ อันเนี้ยเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ ราคาของ Shiba Inu อาจจะถึงจุดพีคอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับวันนี้เรามาเจาะรายละเอียดเกี่ยวกับ Shiba Inu ด้วยกันดีกว่า ข้อมูลที่ได้มาจากนี้อันนี้นะครับใน Twitter นะครับชื่อ watcher dot guru นะครับก็จะเป็นรูปวาฬซึ่งการรีทวิตเนี่ยหรือการแชร์เนี่ยมาจาก Shiba News นะครับผมก็เข้าไปดูตรงนี้ก็เป็นข้อมูลใหม่แล้วก็อัปเดตตอนวันนี้ว่า ตอนนี้โดยเฉลี่ยแล้ววาฬมีการซื้อเพิ่มนะครับเพิ่มขึ้นอย่างมากเลย ซื้อชิบะเพิ่มนะครับและการอัปเดตล่าสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วาฬตัวแรกนะครับซึ่งเรายังไม่รู้ว่า address ของเราชื่ออะไรนะครับและวาฬตัวที่สองที่มาจาก Ethereum ถ้ารวมกันเนี่ยประมาณแปด อ่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับงั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยเราเห็นว่า มีการควบคุมอุปทานนะครับหรือว่าจำนวนของของชิบะทั้งหมดเนี่ยใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ฉะนั้น เราก็จะเห็นนะครับว่าแพทเทิร์นตอนนี้ ที่มันมีการล่วงถึงสามครั้งและมีการช้อนถึงสามครั้งด้วยกันจากที่ราคาที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ ลงมาถึงสี่ห้าหรือสี่สอง สี่สามเนี่ย ก็มีการช้อนแล้วก็มีการซื้อขึ้นไปตลอดเลย ฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่ามันมีการผันเปลี่ยนของราคาเพื่อจะทำการ ให้รายใหญ่นะครับทำการซื้อในราคาที่ถูกและเม่าที่ไม่สามารถปรับสภาพได้ทันก็ตายทันที นะครับก็ต้องออกไปนะครับแล้วก็เหรียญเนี่ยก็จะอยู่กับคนที่เหมาะสมกับมัน แต่ปัญหาวันนี้นะครับจาก watcher dot guru เนี่ย เขาก็ได้ บอกนะครับอัปเดตล่าสุดเนี่ย ว่าวาฬเนี่ยมีการ holding นะครับถึงแปดร้อยห้าสิบ billion ชิบะ นะครับก็แปดร้อยห้าสิบล้านถ้าเกิดเป็นจำนวนนะครับของเงินดอลลาร์เนี่ยประมาณสี่สิบล้านดอลลาร์ อ่ะซึ่งเป็นข้อมูลใหม่นะครับและก็บ่งบอกเหมือนกันว่าวาฬเอาจริงแน่ วาฬเอาจริงแน่หมายถึงวาฬจะค่อยๆช้อนนะครับจนพอร์ตการลงทุนเนี่ยเพิ่มมาสี่สิบ ห้าสิบจน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง ถ้าใครอดทนไหวเนี่ย ก็ต้องพูดนะครับ ว่าผู้นั้นน่ะคือผู้ที่ชนะ แต่ปัญหาก็คือว่าคนที่อดทนน่ะจะไหวหรือเปล่า คนที่เล่นสั้น เทรดทั้งสองกระดาน ทั้งฟิวเจอร์ ทั้ง spot นะครับ หรือว่าเล่นแบบใจร้อนเนี่ย ผมว่าตายทั้งเป็นแน่เลยครับ เนื่องจากว่าพอเวลาระเบิดราคามาทีเนี่ย ราคามันก็จะพุ่งไปอย่างแรงเลยนะครับ แล้วก็พอเวลาราคาร่วงนะครับ เมาก็เทขายจำนวนเยอะมาก เราจะเห็นนะครับว่าตัวเลขที่สำคัญเนี่ย อ่าวานเนี่ยนะครับ แล้วก็จำนวนของคนที่ถือทั้งหมดเนี่ยใน Shiba Inu เนี่ย ตอนนี้มีประมาณหนึ่งล้านรายนะครับ ถ้าเกิดตัวเลขกลมๆประมาณ เก้าแสนแปด เก้าแสนแปด กว่าๆ และก็เมื่อราคาเนี่ยมีการพังทลาย คนที่ออกไปจากวงการของชิบะเลยมีประมาณ สองหมื่น กว่านะครับ ซึ่งตัวเลขเนี่ยลองไปหาคลิปเก่าๆได้ แต่ผมให้เห็นราคาคร่าวๆตรงนี้เพื่อจะทำความเข้าใจนะครับว่าตอนนี้อ่าอุปทาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดีไม่ดีจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ ห้าสิบ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และคนที่รวยนะครับคือวานนั่นแหละนะก็ข้อมูลนะครับวันนี้ไม่ได้มีอะไรมาก แต่เราจะมาอัปเดตให้ฟังว่า Shiba Inu ตอนนี้นะครับวานก็กำลังนะครับที่จะซื้อเพิ่มสะสมไปเรื่อยๆนะครับ และเราก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าตกลงแล้วอ่ะจำนวนอุปทานของชิบะทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ย วานจะเข้าไปครอบครองเท่าไหร่ และจะควบคุมราคาได้อย่างหมดหมดจดนะครับ หรือเป็นเสร็จเสร็จสิ้นหรือไม่นะครับ ถ้าตอนนี้เราก็เมานะครับ ไม่ทำการช่วยกันนะครับ หรือว่าคนทั่วไปเนี่ยนะครับ เมาที่เล่นระยะสั้นเนี่ยไม่ไม่ซื้อขึ้นไปเพิ่ม ก็ราคามันก็จะอยู่อย่างเงี้ยแหละครับ จนกว่าจะทุบทุบทุบ และคนที่แข็งแกร่งก็คือคนที่รอด นั้นใครเล่นยาวนะครับ ก็จะรอดอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ต้องไปห่วง ใส่เงินไว้ตั้งแต่แรกละ ห้าพัน จบนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก คุณได้ชิบะเป็นพันล้านชิบะ ร้อยล้านชิบะ ตามราคาตั้งแต่คุณเล่นเริ่มต้น นั้นใครมาเล่นเร็วนะครับ กะช้อนกะได้กำไร แล้วก็ตัดราคาขาย เพื่อจะเอาไปใช้กินเนี่ยลำบากนะครับ ใครเป็นเงินร้อน เอาละนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ทำให้ท่านเห็นนะครับ ว่าชิบะตอนนี้ก็เป็นที่หมายตาของวานแล้วนะครับ ใครอดทนไม่ไหว ผมแนะนำให้ออกไปเล่นเหรียญมีมตัวอื่นนะครับ ที่บางทีอ่ะมันอาจจะไม่มีกระแสก็ได้นะครับ มันข่าวมันไม่ดัง แต่พอเวลามันพุ่งทีมันอาจจะถูกโฉลกกับคุณ ผมบอกประมาณนี้นะครับ ถ้าใครเล่นในชิบะตอนนี้และจะเข้าจะออกเร็ว อย่าหวังง่ายๆนะครับ ว่าคุณจะไม่ขาดทุนหรือติดดอย โอเคนะครับสำหรับวันนี้เราขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เรามีทั้งหมด สี่ ช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็ทักทายเข้ามาได้เลย เพราะใน Line กลุ่มเราก็มีรายละเอียดนะครับ เข้าไปพูดคุยด้วยกันนะครับ เราก็มีกลุ่มเฉพาะที่เป็นกลุ่ม Shiba Inu ด้วย ก็สามารถเข้าไปพูดคุยได้นะครับ และผมก็หวังว่าท่านผู้ชมจะทักมาที่เพจนะครับ แล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับสำหรับเสื้อชิบะนะครับ มี Unlimited แค่ สิบ ตัวเท่านั้นนะครับ ผมทำมาเล่นๆนะครับ ก็ลองเข้าไปเลือกซื้อได้นะครับ เลือกซื้อได้ เพราะว่าอ่าในในเสื้อตัวนี้นะครับ ผมผลิตมา สิบ ตัวเท่านั้น แล้วก็ไม่ผลิตอีกแล้วนะครับ เราก็เดี๋ยวจะไปหาตัวใหม่ๆนะครับ อยากใส่นะครับ เสื้อสวยๆเป็นที่ระลึกนะครับ ก็ลองดูนะครับ ทักเข้ามาแล้วกันนะครับ ใครสนใจเสื้อตัวนี้นะครับ ก็ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ และวันนี้เราขอบคุณทุกท่าน เราก็หวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ